สุดยอดกับแกล้มอีกหนึ่งอัน ซึ่งทำไม่ยากเลย สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาผม เฮ้ยน่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยที่ มอไซค์มาทันแม่งมาไม่ทันหลายคลิปแล้ว <laughs> นี่เลยนี่เลย ป้าป้า ป้าหน่อยป้าหน่อยแห้กลืนหอยจ้อเป็นไงครับ ตอนนี้สต็อกโอเคยัง สต็อกเยอะแล้วสั่งเร็วๆหน่อย <laughs> สั่งเยอะๆเลยตอนแรกสต็อกไม่ทันนะทำไม่ทันเลยนะตอนนี้สต็อกเริ่มโอเคแล้วรีบๆสั่งมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตู้เย็นเต็ม <laughs> มาครับมาครับวันนี้ทำเมนูลาบทอด สุดยอดกับแกล้มอีกหนึ่งอันซึ่งทำไม่ยากเลยหมูสับสองขีด เฮ้ยง่วงว่ะอยากดีดว่ะ เออทำไงดีวะ ไปเอาเหล้ามากินก่อนเดี๋ยวเอ้ยไปเอาเก๊กฮวยมากินก่อนดีกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงไปเอาเก๊กฮวยก่อนมาครับระหว่างรอเก๊กฮวยก็ มาปรุงรสดีกว่าสูตรนี้ชัวร์เข้มข้นไตสั่นไตพังอร่อยสามคำไตพังสามปีอะ นี่นะหมูบดนะครับ หมูบด สองขีด น้ำปลาดูนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะผมโต๊ะคุณไม่เหมือนกันนะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะ ฝาเขียว ประมาณครึ่งช้อนเช่นกัน โต๊ะผมโต๊ะคุณไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ขาดไม่ได้จริงๆอาหารอีสานนะขาดเธอเหมือนขาดใจชูรสใส่ไปหน่อยครับ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอาหารอีสานใส่หน่อยนะเอ้ยโอ้โหแน่นอนจริงมาครับเกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยแล้วก็ ผงปรุงรส เล็กน้อย มันจะเอาอะไรมันไม่อร่อยวะ <laughs> ชูรสก็ใส่ผงปรุงรสก็ใส่ แล้วก็สำคัญคืออะไรข้าวคั่วนะครับลาบทอดต้องมีข้าวคั่วเด้อ ใส่ข้าวคั่วไปเลยสักช้อนสองช้อนใส่ไปเถอะ อ่าแล้วก็พริกป่นนะ นี่พริกป่น ใส่ไปชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะผมใส่ช้อนนึงก่อนเผื่อคนไม่ทานเผ็ดก็ค่อยก็ยังกินได้เรากินเผ็ดแล้วเราเรากินพริกขี้หนูตามได้ไม่ต้องห่วง เฮ้ยช่วงนี้งานมันเยอะมันเหนื่อยมันก็เลยไม่ค่อยดีดไง
เอาหมดแก้วโชว์ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะ <laughs> เดี๋ยวสิ้นคลิปก็ต้องอีกแก้วหนึ่ง
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออ
พอก่อน เดี๋ยวสิ้นคลิปต้องอีกแก้วหนึ่งนะเดี๋ยวกินไปทำไปอ่ะไป แล้วก็ใบมะกรูดซอย ซอยยิกยิก
ยังไง
เฮ้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะต้นหอมนิดเดียวพอต้นหอมไม่ง่ายนะแล้วก็หอมแดงใส่ไป จริงๆลาบทอดก็เหมือนทำลาบสดนะแค่เอาไปทอดแค่นั้นน่ะ ผักชีไปเรื่อยใส่เล็กหน่อยนะ สำคัญมะนาว ปรับอันนี้ผมตวงมาแล้วนะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะผมอะใส่ไปเลย เปรี้ยวเข้มข้น อืมเหมือนจะลืมใส่อะไรสักอย่างว่ะคิดไม่ออกแล้วเหล้าเหล้ามันกินสมองกูไปแล้ว <laughs> มาครับ เฮ้ยชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยเว้ยเข้ามาหลังกล้องหน่อยอ่า เฮ้ยช่วงนี้นะไม่ดีดเลยเพราะว่าเหนื่อย ชื่นใจว่ะไปนั่งกินดีกว่าไม่ทำแล้วคลิปเฮ้ยหยอกหยอก มาครับ คิดว่าไม่ลืมแล้วเราก็ขยำเลยอ๋อ แป้งทอดกรอบโอ้ลืมได้ไงวะ มาครับเป็นไงลืมทุกอย่างลืมทุกสิ่งนะครับไม่ลืมอย่างเดียวคือแก้วคู่ใจฮะมาครับนะ อันนี้ก็ขยำก่อนแล้วค่อยใส่แป้งก็ได้ ขยำไปเลย เฮ้ยมาเต็มเลยเว้ยทีเนี้ย พอเข้าสาระมากันให้เต็มมากันให้ลืม ดูดิหน้าตาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะก้อยปะใช่ปะ ต้องใส่เลือดที่เราถึงเป็นก้อยคุยกับใครวะกู <laughs> ยังไม่มีใครคุยด้วยเลยสัตว์ นี่ โอ้โหเป็นไงกินตอนนี้เลยไหม หูดับเลยนะบอกให้หมูห้ามกินดิบนะครับบอกก่อน เนื้อยังพอถูไถนะนะแต่หอยกินดิบได้ปะหอย
ได้ดิ
ได้เลยอ่ะตากล้องเคยกินไหม
ฮะ
กินอ่ะ
เชฟบอกมา
เอาความจริง มา พอกำลังได้ที่อย่างนี้นะคุณก็ใส่แป้งไปหน่อย แป้งเนี่ยมันตัวผสานนะทำให้ข้างนอกมันกรอบหน่อยนะ ก็ใส่ไปสัก นิดหน่อย อ่า ใส่ไปมันจะได้แน่นๆหน่อยนะ ใส่แป้งเข้าไปแค่นี้เลยจบทอดได้ไปทอดเลยลุย มาครับทีนี้ก็ปั้นทอดแค่นี้เอง อะไรจะง่ายขนาดนี้ เมนูกับแกล้มอย่าไปยากมากเดี๋ยววงรอนาน <laughs> เนี่ยมือจุ่มน้ำหน่อย จะได้ไม่ติดมือ อ่าแล้วก็ ปั้นก็ให้มันแน่นๆหน่อยนะก็บีบปุ๊บ ปั้นให้มันแน่นๆหน่อย นะแล้วก็หย่อนลงไป ปึ๊บ อ่า มาครับแล้วพอเริ่มจะได้นะเราก็เร่งไฟหน่อย ไล่น้ำมันสักนิดหนึ่ง ดูดิ น่ากินมากนะ เรียบร้อย โอ้โหเป็นไงครับ ลาบทอด ไปครับจัดจาน แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ที่ลืมอีกแล้ว ก็ <laughs> คือใบมะกรูดนะ ใบมะกรูดทอดกินคู่ลาบทอดนี่สุดยอดเลยบอกให้ใส่ไปเลยครับ อ่า ระวังครับระวังครับอ่าใบมะกรูดมีน้ำนะโอ้โหเหี้ย ใส่ได้อย่าไปกลัวน้ำมัน เออ แค่นี้พอ แล้วอย่างที่บอกนะใบมะกรูดต้องโรยอะไรโรยเกลือนิดนึงกินโอ้โหสุดยอดอะบอกให้ มันคือกับแก้มอีกอย่างเลยนะบอกให้ ไปครับจัดจาน เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไง ทำง่ายแบบสุดๆนะอร่อยเลยผมขออนุญาตใช้มือนะเมนูอย่างนี้มันใช้ช้อนส้อมก็เออ ดูครับ อือหือช้อนส้อมดีกว่ามากช้อนส้อมดีกว่ามากช้อนส้อมดีกว่ามาก <laughs> ร้อนไม่เป็นไรเรากลัวทำไมอ่ะเออ ดูครับ น่ากินมากโหมือสั่นไม่ใช่ว่าหิวหิวแล้วนะร้อนไปครับ
ร้อนแน่ เรียบร้อย
เปรี้ยวเค็ม ไม่มีหวาน รสชาติเข้มข้นมาก หอมพริกป่นหอมข้าวคั่ว อร่อยว่ะ เฮ้ยเบื่อจังเลยทำอะไรมันก็อร่อยไปหมดเฮ้ยหยอกหยอกอร่อยเราไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อันนี้รสชาติที่ผมชอบรสจัดจัดรสจัดจัดดูนะดูใบมะกรูด กับแก้มบอกแล้ว มา กินแบบครบเซต ดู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  แล้วก็ใบมะกรูดหน่อย พริกขี้หนูต้องมาพริกขี้หนูสีแดง แน่นอนจริง จิ้มเข้าไปเลย แทงเข้าไปอ่า เข้มข้นสุดๆบอกเลย ไม่เข้มข้นเราไม่นอนฮะ ไปครับ ผ่าน ผ่านไปก่อนเลยเมนูนี้เฮ้ยไม่ใช่ผ่านคุณลองไปทำดู รสชาติจัดมาเข้มข้นมากหมูสองขีดนะทำตามนี้เลย ขายได้ เพิ่มเมนูที่ร้านได้ทำทำโชว์เพื่อนได้เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่า เอ้ย อยากไปนั่งในวงแล้วอะร้อนมากข้างนอก <laughs> ไปครับขออนุญาตไปกันเลยวันนี้ ก็ เผื่อคนถามเข้ามา เขียงกระทะมีอยู่ หอยจ้อแห้งกึ่นสั่งได้เดี๋ยวขึ้นได้เลย ปิ้งโอเคไปสั่งเอานะ ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว โยนน้ำแข็งทำไม <laughs> สดชื่นจริงๆชื่นใจจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์สับกันนะครับเจอคลิปหน้าครับ